สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมเอ็กซ์น้ำซิ่งครับ สวัสดีกันยามเช้าครับ ก็มาลุยงานต่อครับ กับงานถมท่อนะพี่น้องนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะถมเสร็จหรือเปล่านะครับ คิวแรกก็เสียกอครับ เที่ยวแรก อากาศช่วงนี้ก็บรรยากาศหนาวครับ เย็น โอ้สวัสดีครับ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 โอ้เพิ่งเที่ยวแรกโต <laughs> มัวแต่รอเจ้าของบ้านพี่น้องเจ้าของบ้านเพิ่งมาเปิดบ้านให้นะ ไปถอยไปถอยไป เหลืองอลามงามแท้ครับ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย ซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย อีกอีกมาอีกมาอีก อีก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 เยอะอีกเยอะอีกเยอะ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  เออ โอ้ ฮะ ไม่อยาก เหรอ โอ้ โอ้สวัสดีครับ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  โอ้แซมเอาน้ำมันมาส่ง
ต้องเอากลวยไหมเนี่ย
เอาดิ
เอาทำไมอ่ะ
โบนั้นก็หกตัวเนาะ
อ๋อเออเราไม่เอากลวยให้เนาะ เนาะ
โอ้ บักแซม บักโจ๊ก โอ้โหนี่แซมคือมาแต่เช้าอ่ะ เออ ขยันขยัน ขยันขยันขยันอย่างเงี้ยแจ๋วแจ๋ว เอาคิวต่อไปครับแซกผมเซอร์ ไปถอยมาถอยมาถอยมา ไปไปซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย ซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย 3 เที่ยวครับ เติมให้หน่อยวะ
เลย
เติมให้หน่อย
เติมเลยไปเลยกล้องให้มา
เติมให้หน่อย
ไปขี้เกียจเติมแล้ว
เติมให้หน่อยโอ้คือว่าผู้ขี้เกียจ
มา <laughs> เออใช่สิใช่สิ
คือผู้ขี้เกียจ
เอาไอ้ขี้คาดเนาะ
เวลาเมียนะคือผู้ขี้คร้านว่า
ห่วย เจ้าเอื้อนล่ะว่าตะข่อย เอา
เมียนี่เซิงเอาเซิงเอาอะ
ห่วยเจ้าอย่าว่าเจะของมา อย่าว่าเจะของแม่หัวหน้าไอ้อีตบปาก เอ๋
ลูกพี่ไปใส่
ฮะ
ลูกพี่ไปใส่
ไปธุระไปธุระ
ธุระ
อืม
นี่เด้อพี่น้อง
พี่น้องยัง
เติมน้ำมัน นี่วิธีการเติมน้ำมันให้ถูกวิธีครับ
เออ
แบบไม่ให้หกนะเติมไม่โรดนี่ แบบไม่ต้องใส่กลวยก็ได้
แล้วใช้กล้วยทำไมอ่ะ
กลัวมันหก
อ้าว ไหนบอกว่ามันไม่หก
วันนี้มาคุมหน้างานเองเลยป่ะ
ฮะ วันนี้ต้องเดินส่งน้ำมันเลยต้องเป็นเท่าแก่
แก้ว
ต้องเดินส่งน้ำมันอย่างเดียว
ใช่ไหม
อืม
แก้ว เราจะไปไหนต่อ
ฮะ
เราจะไปไหนต่อ
หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตัวเนาะโอ้ยคนมีเวียกมีงานเนาะเจ้าก็เว้าคือ เว้าปานคนบ่เคยเฮ็ดงานวู้
แม่ เดี๋ยว
คนมีเวียกมีงานก็ต้องไปเฮ็ดหาเฮ็ดงานแหล้วเนาะ
งานใส
ว้ายงานข่อยหลายจะตาย
งานเนี่ย
ฮะ
งานเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้องสืบเลยงานอ่ะมีเยอะแยะจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ยานจะขี้ข้านนี่นะ
ฮะ
ยานจะขี้ข้าน
ยันตะขี้ข้านโอ้บ่เคยขี้ข้านครับบ่เคยขี้ข้าน
โอ้เป็นเด็กดีของสังคมเลย
เป็นเด็กดีของสังคมละ
ถือให้ก่อน แล้วฉีกตัวให้พี่เหนียวก่อน
ฮะ
ฉีกตัวให้พี่เหนียวก่อน
ฉีกตัวฉีกตัว
สองตำแหน่งครับวันนี้ได้รับบทบาท
ของตำแหน่งอะไรอ่ะ
ฉีกตัวด้วย
มันเป็นหน้าที่เจ้าอยู่แล้วหัวหน้าเอก พอแล้วโอ้ พอแล้ว เดี๋ยวผมไปหาเวียกหางานเฮ็ดก่อน ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานใส่
เดี๋ยวก็มีเวียกมีงานเนาะเบิ่งว่าต้องมาส่งน้ำมันเนี่ย งานข่อย
แก้ว
ไปแล้วเด้อ เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนยามแลงๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปนู่นเหรอ
ฮะ
ไปนู่นเหรอ
ใช่
จริงอ่ะ
ไม่ไป ครับ
โอ้นี่ก็สองกองรวดครับ ไปแล้วบักโจก ไปหาเวียกเฮ็ดงานด้วยซาน สู้ๆขยันขยันน้อย <laughs> นี่ครับก็ยามเช้าครับไม่รู้ว่าวันนี้เราจะถมเสร็จหรือเปล่านะ ถมครึ่งเดียวครับ แนวต้น มะม่วงนี่แหละไปนู่น ดินนี้ก็ แน่นเร็วครับ เป็นแบบเหมือนกึ่งลูกลังนะ กึ่งกึ่ง รถที่ใช้ดันนี่ก็ L5018 ครับคูต้า โอเคนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube X ดัมซิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ